ทุกวันเราต้องเจอกับฝุ่น ควัน และแสงแดดที่ทำร้ายผิวเราโดยไม่รู้ตัว รู้ไหมมลภาวะเหล่านี้สามารถกระตุ้นการอักเสบ การอุดตันของรูขุมขน และทำให้เกิดสิวได้ง่ายขึ้น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และสารพิษในอากาศ จะเข้าไปทำร้ายเกราะป้องกันผิว ทำให้ผิวเราอ่อนแอ แพ้ง่าย และเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวอุดตันและสิวอักเสบ แค่ใช้สกินแคร์อาจไม่พอ ผิวต้องการการดูแลจากภายใน AcneGlowZinc จะช่วยดูแลผิวจากภายใน ตัวนี้เขาไม่ได้มีแค่ zinc ที่จะช่วยควบคุมความมัน ลดโอกาสการเกิดสิวซ้ำซาก แต่ยังพร้อมเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง นอกจากนี้ยังมี Japanese Rice Ceramide ที่จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยบำรุงผิวให้แข็งแรงและชุ่มชื้น Pure Tomato Extract จะช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ลดเลือนจุดด่างดำและความหมองคล้ำ Centella Extract หรือที่เราเรียกว่าสารสกัดจากใบบัวบก จะช่วยลดการอักเสบ ฟื้นฟูผิวที่เสียหาย และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน บอกเลยว่าสารสกัดพรีเมียมแน่นๆ สิวลดลงผิวแข็งแรงขึ้น พร้อมเผชิญมลภาวะในทุกๆวัน AcneGlowZinc ตัวช่วยในการดูแลผิวจากภายใน ลดสิวสู้มลภาวะ ผิวใสมั่นใจในทุกๆวัน
สร้างแบรนด์ AcneGlowZinc
เริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน กระปุกเท่านั้น
หรือสั่งซื้อ tester ไปลองทานก่อนได้นะคะ
สนใจสร้างแบรนด์อาหารเสริม เครื่องสำอาง และสกินแคร์ ให้ Derma Innovation อยู่เคียงข้างธุรกิจคุณนะคะ